ครับเท่พูดถึงเกมวันนี้หน่อยครับเท่เอ่อภาพรวมเป็นไงบ้างครับ
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนักฟุตบอลทุกคนนะครับแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชแล้วก็ผู้บริหารก็พวกเรารู้อยู่แล้วว่าเกมที่แล้วเราแพ้มาแล้วเกมนี้เราเล่นในบ้านก็ต้องการสามแต้มแล้วแล้วก็วันนี้พวกเราทำหน้าที่ของแต่ละคนได้ดีที่สุดก็ดีใจทุกคนนะครับที่ได้สามแต้มครับผม
ครับผมเท่อ่าชัยชนะนัดนี้ครับส่งผลต่อกำลังใจมากน้อยแค่ไหนหลังจากที่เราแบบไปพลาดท่านอกบ้านมา
แน่นอนครับก็เกมนอกบ้านเราก็ยังไม่ดีแต่ว่าในบ้านเราก็ยังชนะได้เรื่องเงี้ยก็โค้ชก็พยายามปลุกความเป็นนักสู้ของ บี จี ของเราอะไรเงี้ยก็ทุกคนก็ทำงานหนักครับก็เราพยายามจะกลับไปอยู่จุดที่เราควรจะอยู่เพราะว่าตอนนี้เราก็เสียแต้มไปเยอะเงี้ยก็ทุกคนก็พยายามจะเก็บสามแต้มให้ได้ทุกนัดเพื่อแฟนบอลของเราครับผม
ครับผมอ่าผลงานส่วนตัวครับ
ก็
อ่าพอใจมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ทำประตูในบ้านได้สองนัดติดด้วย
ก็พอใจในระดับหนึ่งครับแต่ก็ต้องขอบคุณเพื่อนร่วมทีมครับที่มอบโอกาสให้ผมได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งแล้วก็ผมก็พยายามจะทำงานหนักแล้วก็ ทำงานเพื่อทีมเป็นหลักแล้วก็ขอให้ทีมชนะไปทุกแมตช์ก็ happy แล้วครับ
ครับผมสุดท้ายครับฝากถึงแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์วันนี้แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลให้เข้ามาเชียร์เราในวันอาทิตย์นี้ด้วยที่เจอกับขอนแก่นนะครับ
ครับก็ขอบคุณแฟนบอลนะครับที่เข้ามาเชียร์เราอย่างล้นหลามนะไม่ว่าจะเป็นแมตช์ตกค้างหรือว่ากลางสัปดาห์อย่างเงี้ยพวกเราก็ทำงานให้แฟนบอลได้ happy แล้วก็เกมหน้าพวกเราก็พยายามจะเก็บสามแต้มไปเรื่อยแล้วก็มีเกมหนักที่รออยู่ก็ขอให้แฟนบอลเข้ามาให้กำลังใจเยอะแบบนี้ต่อไปแล้วก็ขอบคุณมากๆครับผม
ครับขอบคุณครับเท่
ครับ